สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาสาธิตการจี่ข้าวเขียบ <laughs> พอดีไปร้านไทยมาได้ข้าวเขียบมาค่ะ บ้านเราก็เอิ้นข้าวเกรียบเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองไทยได้กินไปจ้า อยู่ประเทศนอกได้กินแล้วเด้อจ้าข้าวเกรียบจ้า ปิ้งให้เบิ่งเนาะค่ะ วิธีการปิ้งเมืองนอกแบบใด <laughs> บ่มีถ่าน ใช้เตาแก๊สปิ้งเอาค่ะ ใช้เตาแก๊สปิ้งแล้วก็ใช้อันนี้ปิ้งเอาแก๊สเปิดแก๊สอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ กลับหน้ากลับหลังค่ะ มันจะกระชิขยายเอาเด้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูจนกว่าสิมันสิสุกได้แผ่นใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ Amazing บ่ค่ะ สมัยอยู่บ้านนอกเราน่ะใช้ถ่านเนาะ ดังถ่านอ่อนๆ เอาขี้เถ้ากลบถ่านแล้วจั่งมาปิ้งไม้หีบ ไม้หีบก็ใส่ไม้ไผ่ อยู่นี่สมัยใหม่ <laughs> ปิ้งได้คือกันค่ะ รสชาติก็บ่เปลี่ยนเดะค่ะ ถึงแม้จะใช้เตาแก๊สก็ยังได้คือเก่าอยู่ค่ะ ความกรอบความอันแซ่บก็ได้คือเก่าอยู่ค่ะ ปิ้งให้เบิ่งจนสุกพู้นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ อากาศมันชวนกินค่ะ มันหนาว ฝนตก จี่ข้าวเกรียบกิน จักสิกินอิหยังจั่งสิแซ่บแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาแล้วก็ได้ เป็นจั่งใดค่ะ ใกล้บ่ คือบ่ คือบ้านเราเฮ็ดบ่พี่น้อง <laughs> คืออยู่เดะค่ะเนาะ คือบ่ ดีกว่าบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ จี้ไปจี้มาใส่หันข้างนั้นข้างนี้ใส่ค่ะ ปิ้งให้สุกเลยค่ะ ต้องปิ้งไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆจักหน่อยค่ะ สิค่อยยืดออกยืดออก แต่ว่ารอบนี้บ่พองปานใดค่ะ รอบก่อนซื้อมาพองดีดี รอบนี้บ่ค่อยพอง ข้าวเกรียบอีสานนี่มันจะแซ่บกว่าข้าวโป่งเดะค่ะ เนื้อมันจะแน่นกว่ากัน คันข้าวโป่งมันจะบาง มันจะเป็นเฟาๆ ยามเรากินนี่มันเป็นเฟาๆในในปากจั่งใดก็บอกบ่ถูกค่ะ อันนี้เพิ่นยังกินเพิ่นยังได้รสชาติข้าว เรายำข้าวนี่อยู่แหมค่ะ มันมันบ่ มันบ่บางกะด้อ คันข้าวโป่งมันสิบางค่ะ ของคนภาคกลางเฮ็ดน่ะ ของอีสานเราสิเอิ้นข้าวเกรียบเพิ่นว่า ใช้อั่นข้าวกับข้าวเหนียวกับข้าวต้นหมาเนาะ ธรรมชาติ แต่กี้เพิ่นจะบ่ใส่น้ำตาล เดี๋ยวนี้คือสิบ่เหลือดอกค่ะ ใส่น้ำตาลอยู่แล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กินได้แล้วนะคะ ไหม้จักหน่อย <laughs> เป็นจั่งใดค่ะ พอได้อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ